ใกล้จะวาเลนไทน์แล้ว ตกลงเลือกไปเดทกับคุณคีหรือว่าจีจ๊ะ
ไม่มีใครชวนฉันสักคนอะ
แต่เชื่อเถอะ จีต้องเตรียมอะไรเด็ดๆไว้ให้แกแน่นอน
โอ้โห ดอกไม้แบงค์พัน โคตรเหมาะกับกฎเลยว่ะ
แน่นอน งานนี้เนี่ยกฎไม่มีทางปฏิเสธกูแน่ ยังไงกฎก็ต้องรับหลักกู
ก็เผื่อใจไว้หน่อยแล้วกันนะเพื่อน
ไม่ต้องเผื่อ กูว่านะ ลึกๆแล้วเนี่ย กฎก็แอบชอบกูเหมือนกันนั่นแหละแต่แค่กฎไม่รู้ตัวเอง เหมือนที่กูเป็น
ก็ ขอให้มึงโชคดีแล้วกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้กฎเนี่ยมันปฏิเสธมึงอีกอะ มึงต้องเลิกหลอกตัวเองแล้วนุ้ย
เออ ไม่มีทางอ่ะ
นี่ค่ะ ภาพสถานที่จัดงานวันวาเลนไทน์บรรยากาศเหมาะแก่การสารภาพรัก มีของกินของขวัญพร้อมค่ะ สู้ๆนะคะ
ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับ เอ่อ ว่าแต่ แล้วคุณจะทำยังไงให้กดเข้ามา
ฉันจัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ
แคปตรงไหนดีแคปตรงนี้ได้ไหม อ้าวได้เอาไว้ตรงไหน
คุณกร วันนี้ไม่ไปออกเดทกับคุณคีเหรอคะ
คุณคีเขาทำแต่งานนะคะมีข้อความยังไม่ส่งมาเลยด้วยซ้ำ
ถ้าอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับคุณคี ให้มาตามที่อยู่ที่ฉันส่งให้นะคะ
เออ แค่งั้น กดขอฝากลูกแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว กฎเขาจะยอมมาเหรอ
ด้วยสัญชาตญาณผู้หญิงแล้วนะคะ ถ้าคุณกดมีใจให้กับคุณคีรับรองว่ายังไงก็ต้องมา รีบไปเถอะค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ
ขอบคุณนะคุณ อ่า กด คือ อืม กดครับ เรามาเป็น ครอบครัวกันจริงๆเถอะนะ ใช่วะ
กด แกอยู่ไหนอะ
ฉันมาธุระแกมีอะไรหรอ
แกจะกลับมาเมื่อไหร่อะฉันมีของจะให้แกด้วย งั้นเดี๋ยวฉันรอตรงล็อบบี้นะ
ถ้าคุณกดมีใจให้กับคุณคีรับรองว่ายังไงก็ต้องมา
เสียเวลาไหมเนี่ย กดคือ ครับ นี่ คุณมาได้ไงเนี่ย
แอปก็ตามพี่คีมาไงคะ แอปรู้ความจริงเรื่องโมจิที่เป็นลูกของจีหมดแล้วนะคะ แอปว่า พี่คีเลิกกับกฎแล้วมาคบกับแอปเถอะนะคะและแอปจะไม่บอกเรื่องนี้กับคุณพ่อ
แต่พี่ไม่ได้รักแอป เรื่องของเรามันจบไปนานแล้วแอป
ไม่จริงอ่ะพี่คียังรักแอปอยู่
พี่บอกเลยนะ